เพียงเธอหลับตา เพียงเธอหลับตา เพียงเธอหลับตาหาเมื่อไหร่จะเจอ คือฟังและสังเกตตลอด เข้าใจไหมเพลงลูกทุ่งก็มีเหมือนสายฟ้าฟาดลงกลางดวงใจกว่าเอา ถ้าฟ้าผ่ามึงยืนมารืนร้องเพลงอยู่ได้ไง กอดหมอนนอนนะ เอาทำไมไม่ห่มผ้า แบบเอาปะปิดไฟใส่กลอนจะเข้ามุ้งนอนคิดถึงใบหน้า นั่งเขียนจดหมายเอาปิดไฟแล้วเขียนจดหมาย แล้วคิดลึก ดังเด็กใต้เราเนี่ยเด็กกรุงเทพมาร้องเพลงให้ฟังคือเราคิดลึกไงเราคิดลึกแบบเจ็บลึกกว่าเคยกว่าเออ เจ็บลงไปถึงตรงไหนเจ็บลงไปถึงตรงไหน เพราะเราคิดลึก ลาวีนัทผมสวยนุ่มลึกกว่าที่เคย คิดแล้วทันที นึกออกไหมแบบยังคงทำตัวเหมือนเคยเคยว่า แบบเก็บตะวันที่เคยส่องฟ้าเคยส่องฟ้าไม่ได้ เพราะฉะนั้นแล้ว ชีวิตของเด็กที่ ลงกรรมการนักเรียนตอนม ห้า เทอมสองเมื่อก่อนกรรมการนักเรียนอยู่ม ห้า เทอมสอง ห้าเทอมสองลงกรรมการนักเรียนแล้วหาเสียงแบบเนี้ย ยืนหัวเราะกันทั้งโรงเรียนหน้าแถว มีกิจกรรมปล่อยนกพิราบด้วยเพราะว่าสโลแกนภาษาอังกฤษมีด้วยของเรา I believe I can fly ดูตัวกูเท่านี้แต่กูเชื่อว่ากูบินได้ แล้วก็มีนักร้องที่ นักร้องรุ่นเราเนี่ย ชื่อเปียโน เป็นรุ่นเดียวกับทาทาที่ได้รางวัลชนะเลิศรุ่นเดียวกับทาทาตอนประกวด เค พี เอ็น Junior Award ทาทาได้ดีเด่นเหมือนกับเปียโนเปียโนเคยออกเทปชื่อวงเดอะซิส พี่เปียโนในรุ่นพี่น้องซอเนี่ยรุ่นน้องโจ๊กปีหนึ่งชีวิตฉันนั้นมันเป็นดนตรีอ่ะเคยฟังไหมตอนนี้เปียโนไปเป็นเจ้าแม่อยู่ที่ประเทศอิตาลี ไปเป็นคนรวยคนหนึ่งเลยเพราะว่าขายส้มตำเปิดกิจการใหญ่โต จบศิลปากร เปียโนจบศิลปากรตอนนี้เปียโนบอกถ้าไปอิตาลีก็คือไปหาเปียโนได้เลย ขายส้มตำอยู่ที่เวนิสจ้า ไม่ธรรมดาส้มตำข้างถนนนี่แต่อยู่เวนิส เมืองที่เขาล่องเรือกันน่ะ เป็นเมืองใหญ่ที่มาโคโปโลมาน่ะมาโคโปโลมาจากเวนิสนะ คิดดูว่าเปียโนเนี่ยเวลาไปประกวดร้องเพลงแข่งทักษะเมื่อก่อนอ่ะได้ร้อยเต็ม แข่งร้องเพลงภาษาอังกฤษได้ร้อยเต็มโรงเรียนอื่นคือนวมินทร์เกาะแต้วเกาะแต้วยวสองเราไม่แข่งเรากับคนนี้ เราไม่เอาเราไม่แข่งให้เขาไปเลย เราไม่เอาแล้ว เพราะเราภาษาอังกฤษคือเราไม่ไหว คนนี้ร้องเพลงคือโอเคอ่ะเพราะว่า เราเคยไปเชียร์เปียโนไงแล้วเด็กเกาะแต้วตื่นเต้นแบบว่า my name is ชื่อ ว่าเอาแล้ว my name is มึงชื่ออีกทำไมอ่ะ I am sing a song เพลงอย่างเงี้ยโอ้เด็กยวก็เออ มารยาทเสียไง หลังจากนั้นเนี่ยเปียโนมาอยู่ทีมเราคือของเราเนี่ยเด็กเลวกลุ่มหนึ่งเด็กดีกลุ่มหนึ่งเด็กดีก็มาอยู่ทีมเราด้วยป๊อปปี้อย่างเงี้ยป๊อปปี้นี่ได้แชมป์ประเทศไทยในการแข่งขันการพูดเป็นภาษาอังกฤษก็อยู่ทีมเรา ป๊อปปี้พอจบปุ๊บไปเป็นเด็กอักษรจุฬาอยู่ทีมเรา แล้วเด็กเลวก็กลุ่มหนึ่งเด็กเลวๆเนี่ยก็ติดวิศวะเกษตรเอง ที่ว่าเปรตเปรตเมื่อก่อนนั้นที่ว่าเล้งเทงเมื่อก่อนนั้น ก็ติดวิศวะเกษตรติดวิศวะลาดกระบัง ติดแพทย์จุฬานี่เด็กเปรตเด็กเปรตยวเมื่อก่อน ชัยยุทธถาวรานุรักษ์ติดนิติธรรมศาสตร์เนี่ยเด็กเปรต เด็กเปรตเมื่อก่อนอะ พอเลือกตั้งปุ๊บเราปล่อยนกเขา พอนกพิราบเราหาไม่ได้ <coughs> ตอนบอกเปียโนบอก I believe I can fly เราปล่อยนกเขาปู เราไม่ได้หาเสียงกันปกตินะจ๊ะเราปล่อยนกเขาเลยแล้วพี่ก็เล่นไอ้เท่งหนังลุง ไอ้ช่วงเราตรงเปรียวเรียวรูดเล่นหนังลุงภาคหนังเลย นึกออกไหมเราพบกันในนามความรู้สึกแต่ซ่อนลึกสุกลำเปี่ยมความหมาย มือต่อมือมันกระชับจับตักทายและดอกไม้ระบายแก้มก็แย้มบานเอ่ย เด็กน้องน้องมหนึ่งอะไร กูเลือกเบอร์เนี้ย เด็กก็เลือกตามกระแสปรากฏว่ากรรมการนักเรียนก็มีมาแล้วสิบรุ่น ก็เป็นทีมเดิมกันมาหมด นึกออกไหมถาปณีอีเสียชัยอ่ะพี่ถาปณีอ่ะเป็นกรรมการนักเรียนรุ่นแปด นะเป็นกรรมการนักเรียนด้วย วันหลังเชิญมามั่งตีพี่ถาปณีอ่ะที่หน้ามกมกกัน หน้ามกมกแต่เก่งๆพูดเก่งๆอ่ะเออหน้าเมือกทุกงานอ่ะ ไปไหนคือหน้าหน้ามึงทอดไข่ดาวได้เลย ที่ที่ที่ไปลงที่เวทีเสื้อแดงแล้วเสื้อแดงอีรุมทุบวันตอน นั่นแหละพี่ถาปณีคนนั้นน่ะกูเห็นดูอย่างแรงเลย เด็กเยาวนั้นน่ะอยู่เขียวๆแบบนั้นนั้น ต่อนะ เชื่อไหมว่า ชีวิตของการได้รับเลือกตั้ง มันผ่านความโหดร้าย ความกัดกร่อนของความจริงใจของเพื่อน ของครูที่จริงใจ มันสามารถสร้างอย่างน้อยพี่พูดตัวพี่เป็นตัวอย่าง เชื่อว่าโจ๊กก็เป็นตัวอย่างที่ดีได้เพราะโจ๊กก็ไม่ไม่ได้เด็กที่ตั้งใจเรียนแต่ปัจจุบันเนี้ยก็เป็นเจ้าของธุรกิจอยู่บ้านในราคาระดับสิบล้านแค่นั้นเอง เป็นเจ้าของร้านอยู่ที่ลีการ์เด้น ประมาณ สามสี่ ล้านแค่นั้นเอง ขายเสื้อนะ สิบแล้วเจ็ดล้านแค่นั้นเองที่ลีการ์เด้นชื่อร้านอะไรลูก เออไม่บอกเดี๋ยวโฆษณา เนี่ย เรานี่เรียกได้ว่าคนที่กลับมาโรงเรียนนี่ เราไม่ได้เป็นเด็กที่เรียนเก่งเป็นระดับ the best excellent น่ะ เข้าใจคำว่า excellent ไหม ยอดเยี่ยมที่สุดอ่ะ เราคงจะไม่ถึงตรงนั้นอ่ะ แต่เราเราได้รับจริงๆเราได้รับการจุดธูปบอกว่าไอ้ป๊อมึงจะเอ็นทรานแล้วมึงอยู่ม หกเทอมหนึ่งกูให้มึงทำหนังสือรุ่นไปหนึ่งเทอมเทอมสองเนี่ยมึงกลับมาหาครู อาจารย์กันดา อาจารย์จรัสศรีอาจารย์เพ็ญพันธ์อาจารย์บอกมึงขับมาหาครูหน่อยเถอะ กูติวให้ มาครูติวให้ก่อนไปสอบเอ็น ครูติวให้เมื่อก่อนมันไม่มี เราไม่มีห้องประชุมมันไม่มีความอำนวยความสะดวกเพื่อนบอกเออเจอกันที่ตึกโรบอทนะคืนนี้ เอาไพ่ไปด้วย อ่านอ่านไปเออไม่ไหวแล้วเล่นปกเด้ง แล้วก็อ่านต่อ เพื่อนชวนกันถามเออมึงถนนอะไรวางตัวแนวเหนือใต้อ๋อถนนธงชัยถนนธงชัยถนนธงชัยแล้วไปแดนลาว เออปีปันนามขุนตาลวางตัวในแนวเหนือใต้ ออกมาเป็นเพลงหมด ติวกัน ภาษาไทยเนี่ยกบฏกบฏสะกดใครมันต้องตาย นมยวงสะกดใครมันต้องเป็นคำเป็นคำตายรู้หมดทรีตเคียวเฮียวรมดีเทอราปีรักษา ท่องศัพท์กันเป็นเพลง Beside moreover furthermore in addition ท่องกัน ไม่มีนะที่เรียนพิเศษอะทำเอง อาจารย์ช่วยเพื่อนช่วยติว อ่านหนังสือด้วย เพราะเพื่อนบอกว่าระยะทางจากพัทลุงมาถึงหาดใหญ่อะ สี่สิบโลถึงในเมืองอีกเก้าสิบโลถึงหาดใหญ่มึงมาไกลหรือเปล่าเพื่อนถามว่า อมเพียงถามพี่ว่าไอ้ป๊อมึงมาไกลหรือเปล่ากูอยู่ในเมืองพัทลุงกูมานี่เก้าสิบโลมึงมาจากป่าพะยอม ป่าพะยอม โอเคไหม Flower Forest มึงมาจากป่าพะยอมมึงไกลกว่ากู แม่มึงทำอะไร โอมถามว่าแม่มึงทำอะไรบอกแม่กูขายกล้วยแขกเป็นอาชีพนำเข้า ขายอยู่ตลาดไหน ตลาดป่าพยอม แม่มึงจะขายของงี้ไปอีกนานไหม ทุกวันที่แม่มึงขายกล้วยแขกอ่ะไอของไอของน้ำมันอ่ะเข้าจมูกแม่มึงทุกวัน แม่มึงขายดีไหมขายดีบอกยิ่งขายดีแม่มึงก็ยิ่งเหนื่อยมากพ่อมึงทำอะไรตัดยาง อาชีพยอดฮิต แล้วมึงจะกลับไปตัดยางกับพ่อมึงใช่ไหม พี่ก็เริ่มเริ่มคิดนิดหนึ่งเพราะว่าพี่เนี่ยเป็นพวกหลงระเริงเนาะ หลงตนคิดว่าตัวเองเก่ง รามก็ได้ คิดว่าตัวเองเก่งคิดว่าเรียนรามก็ได้แต่เราไม่รู้เลยว่า รามเป็นชีวิตที่ invisible hand ไม่มีมือที่รับผิดชอบเรา รามไม่ใช่ไม่ดีเราไม่ได้ติงถึงมหาวิทยาลัยแต่เราติงว่าวิถีชีวิต ที่เราเนี่ยเป็นเด็กแบบนี้อยู่แล้วอะแล้วเราไปอยู่หน้ารามอะอะไรจะเกิดขึ้น ไม่มีพ่อไม่มีแม่ไม่มีพี่ไม่มีน้องเป็นใครก็ไม่รู้มาเจอกันที่ราม เราไม่เคยบอกว่ารามคำแหงไม่มีคุณภาพไม่ ไม่เคยบอกเลยไม่เคยพูดแล้วนับถือด้วยแต่เรากำลังบอกว่าชีวิตที่รามอ่ะ มันไม่มีแม้กระทั่งครูที่บรรยายนะ บางทีก็เปิดเทปก็นั่งฟังถ้าหมายถึงว่าวันหนึ่งไม่ฟังจะรู้เรื่องไหม ลงทะเบียนต้องทำเอง ชีวิตไม่พร้อมนะเพราะมาเนี่ยมาแบบชีวิตที่เออ เจอเพื่อนเพื่อนติวเจอครูครูติวแต่เราไม่มีเพื่อนเราไม่มีครูเราจะอยู่ได้ยังไงอ่ะที่ราม เราจะทำยังไงวะชีวิตโอมเพียงพูด โอมเพียงกลับมาจากจุฬาเราอยู่ม หกเขาอยู่จุฬาปีหนึ่งแล้ว เก็ตไหม เอาหนังสือชื่อร้อยปีชาตการปรีดีพนมยงค์มาตั้งไว้เล่มหนึ่ง ในหนังสือมีเป็นบทกลอนแต่เราเพิ่งรู้ตอนที่เรียนธรรมศาสตร์ว่าเป็นเพลง มาบัดนี้ พ่อลาลับ ไป จากโลก ยังความโศก อาลัย ให้สุดแสน ลูกชาวธรรมศาสตร์ประกาศแทน จะยึดแน่น อุดมการณ์ที่ท่านทำคือวิญญาณเสรีชื่อปรีดีพนมยงค์ ชื่อเทียนที่ดำรงจารึกอยู่คู่ฟ้าดินคือผู้ประสาทคำธรรมศาสตร์และการเมืองคือเสรีรองเรืองและจานใจผู้ใฝ่ธรรม พ่อสร้างชาติด้วยสมองและสองแขนพ่อสร้างแคว้นธรรมศาสตร์ประกาศขีดสีพ่อของข้านามระบือชื่อปรีดีแต่คนดีเมืองไทยไม่ต้องการ ตั้งแต่นั้นมาอ่าน เรามีโอกาสเรียนหนังสือเพราะคนคนนี้นี่หว่า เรามีโอกาสเรียนธรรมศาสตร์เรียนมอเรียนบูรพาเรียนเรียนทุกที่ที่ไม่ใช่จุฬาเพราะคนคนนี้ คนคนนี้อภิวัตเปลี่ยนแปลงการปกครองเมื่อ สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า ให้ในหลวงรัชกาลที่เจ็ดพระราชทานรัฐธรรมนูญเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด เป็นรัฐธรรมนูญฉบับแรกของคนไทยและเป็นวันก่อตั้งธรรมศาสตร์ คนคนนี้ไม่ได้ยกตัวเองแต่คนคนนี้เอาวันที่ประชาชนมีชัยชนะ มาทำมาหล่อหลอมพวกเรา ตั้งแต่นั้นมาน้องเชื่อไหมว่าเดือนพฤศจิกายนวันที่เก้า ของปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง นายชยุทธ เถารักษ์เปลี่ยนแปลงตัวเอง พฤศจิ ธันวา มกรา กุมภามีนาวันที่เก้าสอบ มีเวลาสี่เดือน น้องเชื่อไหม พี่ใช้ชีวิตปกติแต่ในห้องไม่พูดมาก ตั้งใจเรียนเทอมสองให้ดีที่สุดแม้ว่าวิชามันจะเหลือน้อย เวลาอาจารย์จัดใครมาให้สอนพิเศษอาจารย์กำธรหรือพี่ที่เป็นศิษย์เก่าเราเข้าห้องนี้นั่งจด เรากลางคืนเรามีโอกาสได้ออกไปอ่านหนังสือกับเพื่อนกนรเพื่อนช่วยติวเราทำ กลางคืนก่อนนอนสวดมนต์ชินบัญชรทุกวัน ทุกวัน ชินบัญชรเริ่มวันพฤหัสสวดชินบัญชรโสโภ สวดชินบัญชรปุตตกามลเปปุตตังธนกามลเพทานังอติกาเยกายายายะเทวานังปิยตังสุตวาอิติปิโสภควายมราชาโนท้าวเวสสุวรรณโนมรณังสุขังอรังสุกโตนะโมพุทธยะชนาสกา ชวดยาวแบบเนี้ยทุกวัน วันละประมาณห้านาที สองทุ่มไปถามอาจารย์สุพรโชติสถิธรได้เลยเป็นป้าพี่เป็นพี่สาวของแม่เป็นอาจารย์ yorwor เก่าเกษียณแล้วตอนนี้ไปเป็น ผู้จัดการร้านอยู่ชื่อร้านเอ่อครัวพื้นบ้านนั่นน่ะครัวบ้านของบ้านพี่เองร้านอาหารบ้านพี่เองไปบอกเลยว่าเป็นน้องพี่ขอส่วนลดได้เลย แม่ค้าไม่ให้เป็นเรื่องของน้อง น้อง พี่สวดชินบัญชรทุกคืน แล้วโอมเพียงบอกว่าป๊อมึงอยากเข้าธรรมศาสตร์มึงเหมาะกับชีวิตธรรมศาสตร์กูรู้มึงเข้าจุฬามามึงจะไม่มีความสุข มึงเชื่อกูเถอะป๊อมึงค่อยเรียนจุฬานะตอนนั้นพี่คิดอย่างเดียวเลยว่าพี่จะเรียนนิเทศจุฬา แต่โอมเพียงเนี่ยพี่โอมเพียงพงพันธ์ศักดิ์นุรักษ์เนี่ยบอกพี่ว่า กูเข้าไปแล้วกูรับน้องคณะเสร็จ กูรับน้องคณะเสร็จกูต้องรับน้องหอต่อ จุฬาเป็นระบบโซตัส S ย่อมาจาก Seniority O S O T U S โซตัส O ย่อมาจาก Order มึงต้องตามตามคำสั่งรุ่นพี่